ของน้องบูกับน้องอามห้าสิบบาทนะครับ อ่าคุณมันหน้า หนึ่งร้อยบาทจ้าขอให้เจ้าผิดเจ้าคนได้คนเด้อลูกเด้อ คุณพอท่องเสาวันเล่านะครับอีกสี่สิบนะครับคุณแม่ คุณแม่อินนะครับยี่สิบนะครับ คุณ คุณเอื้องฟ้านะครับอีก ก็ เบิ่งใหม่ก่อนนะ เก้าสิบบาทนะครับคุณแม่ คุณแม่จันลี่นะครับอีกห้าสิบบาทนะครับ มันลืม โอ้ แม่สำนะครับพี่น้องผมผมเป็นคนลืมไงผมจับว่าดีซุมือเนี่ย เออนี่ของนายสงครามนะครับอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุณแก้วนะครับสี่สิบบาทนะครับ เออคุณแม่เหมือนตานะครับยี่สิบนะครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่มีใจบุญใจกุศลนะครับจงได้บุญได้กุศล ยางว่าไปทั้งคุณแม่สายไม่ผมมาถึง แม่ท่องอีกยี่สิบนะครับแม่ท่องบ้านเรา แม่จันดาบ้านนุ่นเหลี่ยมห้าสิบนะครับ คุณแม่รอสี่สิบ คุณแม่บูนะครับ ยี่สิบนะครับ คุณแม่สมร ห้าสิบนะครับแม่สมรมันเรา แม่ ฮะ แม่อ้อนจันนะครับยี่สิบนะครับ แม่เลี้ยนบ้านเล่านะครับห้าสิบโอ้ผมคือจำคนอะไรแต่ว่ามือนี้นะ เอาเจ้า แม่ก็ละซ้ำ อ่าขอบคุณสำนะครับอีกห้าสิบ อันนี้คุณแม่แรก คุณแม่แรกเอาแรกแรก ที่เอามาแลกกันมา เอาเขาก็ขออยู่ดอกกันแรกเลย เอาคุณแม่เซียนยี่สิบ